รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตัวอย่างที่ดี ดีกว่าคำสอน คำพูดนี้เป็นความจริงในทุกยุคสมัยครับ เหมือนกับที่ยอดคนของเราในวันนี้ ยึดถือเป็นหลักการในการใช้ชีวิต และก็การทำงานบนเส้นทางสายดีเจ เขายึดยอดครูเป็นต้นแบบที่ดีในเรื่องของความขยัน อดทน และซื่อสัตย์สุจริต จนทำให้ชีวิตของเขานั้นประสบความสำเร็จอย่างเช่นทุกวันนี้ เอาแล้วไงไม่มีออด <laughs> ทำไงดีสวัสดีครับ เอาสวัสดีครับพี่ พี่ครับ คุณเอกอยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
เหรอครับงั้นเดี๋ยว ขอเข้าไปหาหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ ได้เข้าบ้านแล้วครับ โอ้คุณพระ พี่ครับ คุณเอกอยู่หลังไหนครับเนี่ย หลังในสุด โอเคขอบคุณครับ โอ้โห เอา หลังในสุดนะครับ
ต่อ เฮ้ยอยู่นี่ไอ้สวัสดีครับ
เอา หวัดดีครับพี่โอ้โห
โหรออยู่เลยเนี่ย แม่
หาไม่เจอ บ้านใหญ่มากเลยพี่
กากาศแล้วว่าหาไม่เจอเลยมาดักรออยู่แถวนี้ก่อน
โอ้โห
นี่มันก็ปลอมตัวเป็นคนสวนเลยนะเนี่ยเมื่อกี้นี้
ไม่ได้แล้วครับแต่งตัวขนาดนี้เอาละคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับดีเจต้องบอกว่าเป็นดีเจรุ่นเก่าเลยนะครับอยู่ในวงการนะครับมา
ครับผม
ยี่สิบ กว่าปีเลยทีเดียวกับการเป็นดีเจนี่คือพี่เอกกฤษณาวารินของเราครับแขกรับเชิญยอดคนของเราในวันนี้
ครับ
แต่พี่รปภบอกว่าบ้านพี่เอกอยู่ข้างในเมื่อกี้ผมเลยเดินยังไม่สุดสักทีฮะเนี่ย
ก็นี่รู้ว่ามันระยะทางมันค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงปกติเราต้องใช้รถกอล์ฟนั่งเข้าไป
โอ้โหจริงครับเพราะว่า
พูดเล่นพูดเล่น ใหญ่ขนาดนั้น
แต่ก็ใช้ได้นะครับเมื่อกี้ผมเดินมาครึ่งทางเองมั้งฮะเนี่ยนี่นี่ใกล้ๆจะสุดทางแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละครึ่งทาง
แต่ยัง บ้านพี่เอกอยู่ข้างหลังนี้
อยู่ข้างใน
แต่ครับงั้นเดี๋ยวให้พี่เอกพาไปเลยครับ
ไปไปดูกันเชิญครับ
เอ๊ะข้างหลังนี้เป็นแม่น้ำเหรอครับพี่เอกครับ
ใช่แล้วครับ อันนี้คือแม่น้ำท่าจีน
อ๋อแม่น้ำท่าจีนอยู่ตรงนี้เลยหลังบ้าน
ใช่แล้ว เป็นที่กล่าวถึงมากในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา
ว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่
ว่าจะท่วมไม่ท่วม ท่วมไม่ท่วม ท่วมไม่ท่วมอยู่เป็นเดือนอ่ะ
<laughs> แล้วเป็นไงครับพี่
อยู่แถวนี้ก็เครียด มันจะท่วมหรือเปล่า เดี๋ยวเขาก็ว่าท่วมไม่แต่เราดูระดับน้ำแล้วมันก็ไม่มีวี่แววว่าจะท่วมได้อะไรอย่างนี้
ไม่น่าใช่ไหมฮะ อืมแต่สุดท้ายก็ตรงนี้ก็ไม่ท่วมใช่ไหมครับ
ไม่ท่วมตรงนี้แถวนี้รอด อ่ะเชิญครับต่อ
โอ้โห
ศาลาพักใจ
นี่ตรงนี้นี่เมื่อกี้ผมเห็นข้างหลังเป็นแม่น้ำแม่น้ำท่าจีน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตรงนี้ในบ้านก็จะมีขุดสระไว้
ใช่
มีน้ำตกข้างหลังอีก
ถูกต้อง
โอ้โหในนี้นี่อยู่กันกี่ครอบครัวครับพี่
ในนี้ตอนนี้อยู่ประมาณสี่ห้าครอบครัว
ห้าครอบครัวก็ก็คืออยู่ในบริเวณรั้วเดียวกันแต่ว่าจะมีบ้านใครบ้านมันเลย
ครับผม ใช่ ใช่ แล้วก็แยกกันเป็นสัดส่วนบริเวณใครบริเวณมันกันไป
บริเวณใครบริเวณมันด้วยแต่ว่าก็จะมีส่วนกลางตรงนี้มีสระว่ายน้ำมีมีบึงมีสระตรงนี้ด้วยเอาพี่เอกครับงั้นตอนนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องหน้าที่การงานบ้างแล้วกันครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าพี่เอกเป็นดีเจมายี่สิบกว่าปี
ถูกต้อง อ่า ใช่ ครับ เฮ้ย แค่ยี่สิบปีเอง ยังไม่ถึงกว่า
เหรอพี่
อย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวมันดูนาน
<laughs> อย่าอย่าอย่าให้มันมากกว่านี้
เกรงใจพี่ชอตเขา
เลขสองนี่ก็ว่าสุดแล้วใช่ไหมพี่
เออ ใช่มีมีคนสุดไปกว่านี้ไงอย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเขา
เอาเป็นว่า อ๋อ
เดือดร้อน
<laughs> ก็ยี่สิบปีที่ผ่านมานะครับแล้วทุกวันนี้นี่ก็ต้องบอกว่าพี่เอกก็ยังเป็นเป็นดีเจนะครับอยู่บนคลื่นหน้าปัด
<laughs> ครับ ครับ ฮะ
และตัวผมเลยคงต้องถามครับว่าแล้วพี่เอกทำไงครับทั้งเด็กแหมจะบอกเด็กรุ่นผมตอนนี้ก็เริ่มเป็นวัยรุ่นและรุ่นผมแล้วฮะ
<laughs> ครับผม
วัยรุ่นรุ่นผมแล้วก็เด็กๆรุ่นน้องๆเนี่ยก็ยังรู้จักพี่เอกกฤษณาวารินอยู่
อ่า อันนี้มันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวฮะ
ยังไงฮะ
เลียเจ้านายให้เก่งๆ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ คือเราก็ต้องมันคือผมว่าเรื่องของงานเนี่ยมันพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ การการรับผิดชอบการซื่อสัตย์ต่องาน การการมีมาตรฐานของงานเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณจะอยู่ในในสายอาชีพนั้นสั้นหรือยาวขนาดไหน ถ้าคุณรับผิดชอบ คุณมีความเป็นมาตรฐาน คุณมีความเป็นมืออาชีพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวงการไหนเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้อยู่ยาวอยู่แล้วล่ะ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องต่อยอดและสร้างสรรค์แบบไม่รู้จบอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นงานอย่างงานวิทยุเนี่ยงานดีเจเนี่ยมันเป็นงานที่จะต้องสด มันจะต้องพัฒนาอยู่ทุกวันอ่ะ
ครับอ๋อแต่ว่าที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเรื่องของความรับผิดชอบ
ใช่
เรื่องของเอ่อการเขาเรียกนะฮะครีเอทีฟซึ่งก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองนะครับแล้วก็มีสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา
ใช่ ถูกต้องครับ
ที่ทำให้พี่เอกอยู่จนจนทุกวันนี้
ฮะ
ตอนนี้พี่เอกทำอะไรอย่างอื่นบ้างไหมฮะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นที่นอกเหนือจากดีเจเนี่ยก็จะมีงานทำเป็นเปิดเป็นบริษัทเป็น event organizer นะครับ
ทำอีเวนต์
แล้วก็มีเบื้องหลังพวกงาน production ทีวี
ครับ
อะไรอย่างนี้ทำอยู่ด้วย
ทำอยู่ด้วยนะครับตรงนี้และส่วนอื่นนะครับผมได้ยินว่าจริงๆพี่เอกเป็นคนมีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ เยอะมากเป็นพวกอยู่ไม่สุข
อยู่ไม่สุข
อืมถ้าเป็นกิจกรรมส่วนตัวก็จะเป็นพวก adventure ต่างๆ เช่นดำน้ำเช่นอะไรอย่างนี้
ดำน้ำ ดำน้ำผมได้ยินว่าไม่ใช่แค่ดำน้ำธรรมดานะครับคุณผู้ชมพี่เอกเป็นครูสอนด้วย
ครับ ใช่ใช่ฮะเป็นครูสอนดำน้ำด้วยแต่ว่าปัจจุบันไม่ไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่ละเพราะว่าเนื่องจากเวลามันไม่ลงตัว
อืมเป็นครูสอน อืม
เวลาเป็นครูสอนดำน้ำมันต้องใช้เวลาเยอะ
ครับแล้วมีกิจกรรมอื่นอีกไหมฮะ
อย่างเอ่อช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาเราก็ได้มีการรวมกลุ่มกัน ของผมเพื่อนๆแล้วก็น้องๆพี่ๆเนี่ยที่รู้จักกันเนี่ยก็มารวมตัวกันลงทุนกันเอาเงินไปซื้อของเพื่อเอาไปช่วยเหลือคนที่โดนน้ำท่วม
อืม อืมช่วงที่ผ่านมา
ช่วงที่ผ่านมา
นะครับแล้วก็
ก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ตรงส่วนนี้เนี่ยมันมันเป็นผลมาจากอะไรบ้างครับพี่
ผมว่าสิ่งที่ผมเห็นมากกว่ามะสิ่งที่เราเรียนรู้มากกว่าเพราะว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่าเรามีความเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น
ครับ
เรามองกันเฉพาะแค่ตัวเราเองอ่ะคือไม่ได้มองเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นถ้าทุกคนมัวแต่มองที่ตัวเองเป็นหลักเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนไม่เอื้อกัน สังคมมันก็จะอยู่ไม่รอดมันก็จะกลายเป็นว่าเกิดการเอารัดเอาเปรียบกันเกิดขึ้นมันก็เลยวุ่นวายกันในวันนี้ผมว่าถ้าเกิดว่าสามารถ ปลูกฝังการเป็นคนที่รู้จักให้การเป็นคนที่รู้จักเอื้อเฟื้อซึ่งมันเป็นพื้นฐานของคนทุกคนอยู่แล้วอ่ะคือไม่จำเป็นว่าต้องแบบทำจนแบบหมดเนื้อหมดตัวนะคือ ทำเท่าที่เราทำได้โดยที่ตัวเราไม่เดือดร้อนอ่ะ
ครับ
นั่นคือพื้นฐานของการให้
และที่พี่เอกนะครับเป็นเอกกฤษณาวารินในวันนี้ได้เนี่ยใครสอนครับ